จับตาวิวาห์หวานคู่รักหมื่นล้าน พร้อมมีทายาททันที เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักเซเลบริตี้ชื่อดัง ก้องกรุณ ซอโสธิกุล และแฟนสาวที่ไฮโซปรางอภินรา ศรีกาญจนาท่ามกลางเพื่อนพ้องร่วมยินดีกันอย่างมากมาย รวยปะทะรวย ส่องโปรไฟล์ว่าที่เจ้าสาวก้องกรุณหลังเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าคู่นี้คบหาเป็นแฟนเพียง ห้า เดือนก่อนจะเปลี่ยนสถานะว่าที่คู่มั่น โดยหนุ่มก้องเผยว่าไปขอปรางกับคุณพ่อคุณแม่ของปรางสาม เดือนก่อนที่จะขอแต่งงานโดยไม่ให้เขารู้และก็ฝากคุณแม่ไปหลอกถามไซส์แหวนให้ พอพูดกับผู้ใหญ่เสร็จก็ไปร้านเครื่องเพชรทันทีสำหรับแพลนข่าวดีทั้งคู่วางแผนว่าจะจัดงานมั่นกลางปีและแต่งงานปลายปีนี้ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะอยากให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศมาร่วมด้วย หลังแต่งก็อยากมีลูกเลยอยากสร้างครอบครัวแล้ว ส่วนจะได้ชวยหรือหญิงก็ไม่ติด